ในทุกมุมเล็กๆ ของสังคมไทย มีเรื่องราวมากมายที่รอการค้นพบ และมีบทเรียนที่ไม่ได้อยู่ในตำราเรียน ห้องเรียนคือจุดเริ่มต้นของความรู้ แต่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเรียนรู้ เด็กๆ กลุ่มนี้ไม่ได้เรียนแค่ตัวอักษรบนกระดาน แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะมองออกไปยังโลกกว้าง และตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็นรอบตัว เมื่อพวกเขาออกจากห้องเรียนสู่ชายฝั่งท้องทะเล สิ่งแรกที่พบไม่ใช่ความสวยงามของธรรมชาติ แต่หากเป็นร่องรอยของปัญหา กองขยะที่เกยตื้นอยู่ตามหาด เศษถุงพลาสติกที่ลอยเคว้งอยู่บนผิวน้ำ และอวนที่ชาวประมงดึงขึ้นมาซึ่งแทบไม่มีปลาแต่เต็มไปด้วยขยะที่มนุษย์ทิ้งไว้
นี่ไม่ใช่เพียงปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่คือปัญหาของการใช้ชีวิตของผู้คนในชุมชนด้วย เด็กๆ ได้เรียนรู้ตรงหน้าว่า โลกความจริงนั้นเปราะบางเพียงใด และพวกเขาเลือกที่จะไม่ยืนมองเฉยๆ พวกเขารวมพลังกันเก็บขยะ แยกเศษพลาสติก และลองคิดหาวิธีใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนของไร้ค่าเหล่านี้ให้กลับมามีคุณค่าอีกครั้ง สิ่งที่เคยเป็นเพียงกองขยะถูกดัดแปลงให้เป็นอิฐก่อสร้าง สิ่งที่เคยถูกทิ้ง ถูกแต่งเติมจนกลายเป็นงานศิลป์ สิ่งที่เคยสร้างปัญหากลายเป็นแรงบันดาลใจในงานสร้างสรรค์
ไม่เพียงเท่านั้น การกระทำเล็กๆ นี้ยังเป็นพลังที่ส่งต่อไปถึงชุมชน ชาวบ้านเริ่มหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ชาวประมงเริ่มเก็บขยะออกจากทะเลอย่างตั้งใจ และคนรุ่นใหม่ได้มีเวทีพิสูจน์ว่า ความเปลี่ยนแปลงเริ่มจากมือเล็กๆ ของพวกเขาเอง นี่ไม่ใช่เพียงบทเรียน แต่นี่คือการเดินทางที่แท้จริงของเรื่องราวของสังคมไทย แต่เป็นบทเรียนที่บอกกับทุกคนได้ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่ในสถานะใดคนเล็กคนน้อย หากเป็นความร่วมมือของทุกคน วันนี้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าจุดเล็กๆ ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และพวกเขาได้สอนเราทุกคนว่าโลกใบนี้ยังคงมีความหวัง หากเราไม่เพิกเฉยต่อมัน